สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เรามาทำคลิปวิดีโอนะคะที่จะมาลงในช่อง YouTube นะคะให้กับพี่ๆได้ชมกันหลังจากที่ไม่ได้ลงมานานเลยนะคะ วันนี้เพจจะมารีวิวชุดสวยๆนะคะทุกคนที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะ นี่นะคะ อ่าตัวนี้เป็นงานที่เป็นงานที่เพจตัดนะคะ ตัดไว้ที่ร้านนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ชุดนี้นะคะอ่ายังว่างนะคะ ชุดนี้จะเป็นข้างหน้าจะเป็นงานตัวปล่อยนะคะ ตัวปล่อยแล้วก็อ่าข้างหลังเราจะมีเกล็ดนิดนึงนะคะ เป็นเป็นไหมนะไอเป็นฝ้ายนะคะ เป็นฝ้ายมัดหมี่นะคะ ลายตะขอนะคะ ลายตะขอ แต่ว่าพอดีว่ามันมีสองชุดนะคะ ผ้ามันได้มาสามเมตรสี่สิบนะคะสามเมตรสี่สิบแล้วมันตัดสองชุดไม่พอ ก็เลยต้องได้ใช้นะคะ ได้ใช้เอ่อ ผ้าใยกัญชงนะคะใยกัญชงตัวเนี้ยเพื่อที่จะเอามา เอามาเอามาทำเป็น แต่งนะคะ แต่งให้มันเป็นกระโปรงแล้วก็เป็นโบนะคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อ่าส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ชุดหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ นี่ อ่าสาวๆท่านใดนะคะ ที่สนใจ ตัวนี้จะเป็นงานต่อนะคะ งานต่อช่วงช่วงอ่าเหนือเหนือเอวขึ้นไปนะคะ ประมาณประมาณนี้นะคะ เหนือเอวขึ้นไปนิดนึง นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานทรง เอ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ทรง เอ แบบนี้เลยนะคะ แสงมันเข้ามาแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แสงมันเหมือนไม่ค่อยชัดนะคะ นี่จะเป็นทรง เอ แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นงานทรง เอ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเก็บนะคะ พอเข้าหุ่นแล้วเนี่ยมันสวยมากนะคะ มันจะเป็นคอคล้ายๆห้าเหลี่ยมนิดนึง แขนยกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จะเป็นผ้าเซตเดียวกับตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเซตเดียวกัน เพราะว่าผ้ามันไม่พอไงคะเพจก็เลยต้องใช้ใยกัญชงเนี่ยมาทำเป็นปกแล้วก็เป็นโบนะคะ โบผูกเองนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็อัดผ้ากาวแล้วนุ่มมาก เป็นใยกัญชงที่นุ่มมากเลยนะคะ มันเป็นใยกัญชงผสมฝ้ายผสมไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ อ่าถ้าใครสนใจนะคะ สนใจชุดนี้นะคะ ชุดนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ชุดนี้ก็ ราคาของผ้ามัดหมี่เนี่ยชิ้นหนึ่งก็ อ่าประมาณไม่ถึงพันนะคะ แต่ว่ารวมค่าตัดอัดผ้ากาวแล้วนะคะ วันนี้พี่เอ๋ให้ไปชุดละ พันแปดร้อย บาทนะคะ พันแปดร้อย บาททุกคนงานสวยเนียบมากนะคะ อัดผ้ากาวทั้งชุด เป็นมัดหมี่นะคะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ งานสวยงานเนี้ยบใส่แล้วสวยนะคะตัวนี้ แต่ว่าเอวมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะพี่เลยไม่ได้ลองชุดนี้ แต่เวลาใส่หุ่นแล้วเนี่ยสวยมากจริงๆนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่ะ แล้วก็มีอีกนะคะอันนี้มีอีกอันนี้จะเป็นลายผ้าที่เราเคยยกไปแล้วพอนำมาตัดเป็นชุดแล้วทุกคนเห็นไหมคะตัดเป็นชุดแล้วสวยไหมนี่นะคะลายบันไดสวรรค์ โอ้โหนะคะสวยมาก เป็นมินิเดรสที่ใส่อยู่ที่บ้านก็ได้เบาๆนะคะหรือว่าจะใส่ออกตลาดใส่เที่ยวใส่เดินห้างนะคะใส่เดินชิลๆสวยนะคะงานสวยจริงๆตัวนี้นะคะนี่นะคะตัวนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้นะคะฝ้ายดักแด้ถ้าเขาก็ย้อมสีธรรมชาติ ผ้าจริงสวยงานจริงสวยเป๊ะแน่นอนนะคะไม่จกตานะคะทุกคนสวยจริงๆนะคะลายบันไดสวรรค์ชุดนี้ถ้าใครอยากได้นะคะรอบอก สามสิบแปด สามสิบเก้า นิ้วนะคะก็ให้ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะจากปกติแล้วเนี่ยชุดนี้จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะวันนี้ใครมาเจอไลฟ์นี้นะคะโชคดีให้อ่าให้ไป หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะ อ่ามีชุดเดียวนะคะมีชุดเดียวอยากได้หลายท่านก็ไม่ได้นะคะสีนี้นะคะมีชุดเดียวลายเดียวแต่ว่ามันจะมีสีอื่นอีกถ้าสั่งตัดเป็น pre-order นะคะนี่นะคะ อ่านี่ สวยมากเลยนะคะลายสวยมากลายเก๋มากทุกคนนี่รีบเลยนะคะใครอยากได้สั่งได้เลย นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวทีนี้มาให้ดูงานลูกค้าบ้างนะคะตัวนี้งานลูกค้างานลูกค้าเนี่ยส่งผ้ามานะคะส่งผ้ามาผ้าไหมทั้งหมดก็สิบ สามสิบสี่ชิ้นนะคะสำหรับพี่ๆที่ส่งเข้ามากันชุดนี้นะคะจะเป็นงานผ้าไหมแบบนี้เลยตัดเป็นกางเกงทรงขาแบบขาตรงนะคะอ่ะออกออกคุณนายนิดๆออกบานนิดๆแต่ไม่บานเยอะนะคะนิดเดียวนิดเดียวนะคะนี่นะคะ นี่สีนี้สีนี้ทุกคนสีนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้า อ่าจะเป็นผ้าไหมไหมสีเส้นนะคะตัวนี้คือผ้ามันจะหนาสวยนุ่มเงามากนะคะก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขาไปเอฟมาจากเพจไหนนะคะผ้าสวยจริงๆตัวนี้นะคะผ้าสวยมากเลยนะคะนี่โฆษณาให้เขาอีกนะคะทุกคนเออโฆษณาให้อีกนะคะตัวนี้ก็จะ อ่าด้านในเนี่ยพี่ก็จะเย็บกับซับในให้นะคะตัวนี้นะคะอ่าเป็นเย็บกับซับในอัดผ้ากาวแล้วเย็บกับซับในให้ด้วยนะคะตัวเสื้อเฉพาะข้างหน้า ตัวนี้จะเป็นงานอ่าเขาเรียกว่า มันจะเป็นที่นิยมมากเลยนะคะเมื่อช่วงตอนที่พี่เอ๋อายุประมาณสักสิบเจ็ดปีอะไรอย่างนี้นะคะตัวเนี้ยจะเป็นงานสานตะข่ายที่เขาจะนิยมสานตะข่ายที่หน้าอกสานตะข่ายที่แขนสานตะข่ายข้างหลังนะคะงานตัวนี้จะนิยมมากแล้วก็เหมือนกลับมานิยมอีกนะคะช่วงนี้จะมีงานสานตะข่ายมีงานกุ้นมีงานคลิปอะไรอย่างนี้นะคะคือในช่วงก่อนนั้นน่ะเขาก็นิยมกันนะคะแต่แต่ว่าช่วงนี้กลับมาอีกนะคะกลับมานิยมอีกแล้วเป็นที่นิยม นะคะยิ่งตอนนี้มีผ้าสวยๆเยอะแยะนะคะก็เลยแบบว่า ต้อง อ่าเหมือนกับเอางานเก่านะคะมาทำใหม่อะไรอย่างนี้นะคะอ่าตัวนี้สวยไหมคะนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ พอใส่แล้วก็จะดูแบบว่าโอ้โหนะคะ เป็นงานที่น่ารักไปอีกนะคะ สวยน่ารักไปอีก อ่านี่เลยนะคะ คู่กันคู่กันนะคะ คู่กันแบบนี้นะคะ งานลูกค้าคู่กันแบบนี้ สวยมากทุกคนนะคะ วันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าส่งผ้ามาอ่าผ้าไหมตัดชุดเท่าไหร่ พี่ๆหลายท่านอาจจะอยากทราบราคา ผ้าไหมเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปถึง สองพัน บาทนะคะสำหรับงานผ้าไหมนะคะหนึ่งชุดอัดผ้ากาวนะคะ ผ้าของพี่ๆส่งมาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะคะ ประมาณนั้นไม่แพงเลยนะคะพี่ๆงานผ้าไหมเนี่ยมันจะใช้เวลาทำนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการตัดเย็บการรีดนะคะ รีดนี่ก็ใช้เวลาแล้วพี่ๆ เพราะมันจะไม่เหมือนผ้าฝ้าย ถ้าผ้าฝ้ายเนี่ยเราจะรีดง่าย มันจะแบบว่าอ่าเหมือนกับมันไปตามที่เราต้องการ แต่ผ้าไหมเนี่ยเราต้องระมัดระวังใช้ความปราณีตนะคะ ใช้ความแบบใส่ใจเหมือนอุ้ยลูกรักอะไรอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เผลอแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ออกมาไม่สวยแล้วนะคะสำหรับงานผ้าไหมนะคะ เออออกมาไม่สวยแล้ว ก็จะกลายเป็นแบบว่าเป็นจีบเป็นอะไรไปนะคะ เวลารีดไม่สวยพี่ๆ อันนี้ต้องเข้าใจช่างนิดนึงนะคะ งานตัวนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ สีนี้นะ อ่ะ อันนี้เป็นงานผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายลูกค้าส่งมาเหมือนกัน ถามว่าผ้าฝ้ายตัดเท่าไหร่ ผ้าฝ้ายตัดอยู่ที่ชุดละพันสามร้อยบาทนะคะพี่ๆ นี่นะคะ อ่า ค่าตัดพันสามร้อยบาทนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายที่ลูกค้าส่งมานะคะ ตัดเป็นกางเกง อ่า ทรงนี้นะคะ แล้วก็เสื้อนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเดทนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเดทนะคะ เป็นผ้าไหมเดท อ่ะ ใส่หุ่นแล้วสวยมาก เมื่อกี้เพิ่งจะถอดออกมาจากหุ่นนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดยาว ชุดยาวมากนะคะ อัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาว แล้วก็ อ่า เป็นงานเจาะรังดุมนะคะ เจาะรังดุมสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ งานเนี้ยบปราณีตมาก ทำไมเราต่อเอวให้เป็นเข็มขัดนะคะ เพราะว่าผ้าไหมนะคะ เขาจะเอาลายยาว อ่า ตามลายนี้นะคะ ตามลายลงแบบนี้ เขาอยากได้ลายสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็ อ่า มันไม่ได้ความยาว ก็เลยต้องต่อช่วงเอวให้กับลูกค้า กลายเป็นเราไปเล่นเข็มขัดอีกนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นทรง เอ ไลน์แบบนี้เลยบานๆแบบนี้ ปกฮาวาย ปกฮาวายสวยมาก จะเป็นเหมือนเสื้อโค้ทเลยนะคะ ปกฮาวายแบบนี้นะคะ นี่ฮาวายใหญ่ๆ โชว์ปกแบบนี้เลย พี่ขาเดี๋ยวขออนุญาตใส่หุ่นนิดนึงนะคะ ใส่หุ่นแล้วจะสวยมากนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่หุ่นให้ชมนิดนึง อ่านี่งานลูกค้าเหมือนกันนะคะ งานลูกค้าสั่งตัดมา อันนี้ส่งพัทยานะคะ ชุดนี้พี่ค่ะ เนี่ยสวยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ขึ้นนิดนึง อ่ะนี่เลยนะคะเป็นกระดุมแบบนี้เลย อ่าถ้าใส่หุ่นแล้วนะคะเรากัดไว้ด้านหลังนะคะก็จะงานออกมาแบบนี้ นี่นะคะติดกระดุมยังไม่ครบทุกเม็ดนะคะเนี่ยนะคะก็เป็นงานแบบนี้นะคะงานสวยๆแบบนี้ สวยมากนะคะพี่ๆสวยมากเลยนะคะสำหรับงานสั่งตัดมันก็จะได้เป็นผ้าของเราเองที่เรามีชิ้นเดียวนะคะแล้วก็เป็นไซส์ของเรานะคะนั่นเองนะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้ก็พร้อมส่งให้กับลูกค้ากันเนาะ อ่าส่วนงานขายในหุ่นเนี่ยจะเป็นผ้าไหมแพรทิพย์นะคะ นี่คอก็จะแบบนี้นะคะคอเป็นแบบนี้ คอจะเป็นแบบ ย้วยๆแบบนี้นะคะ ชุดนี้นะคะเพจให้ไปชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นไหมแพรทิพย์อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นไหมแพรทิพย์เหมือนกันนะคะ ไหมแพรทิพย์ชุดนี้ก็ให้ไปมันเป็นแขนทรงกระดิ่งนะคะพี่ๆตัวนี้ให้ไป หนึ่งพันห้าร้อย นะคะใช้ผ้าเยอะนิดนึงนะคะนี่นะคะ อ่ะนี่อ่ะนี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะคอวีนะคะ นี่เลยนะคะ นี้ อ่าตัวนี้เป็นไหมแพรทิพย์นะคะไหมแพรทิพย์ก็จะราคานี้นะคะอันนี้เป็นงานที่ร้านเป็นงานไซส์นะคะพร้อมส่งนะคะงานตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีงานผ้าเดี๋ยวขออนุญาตยกผ้าให้กับพี่ๆชมอีกนะคะ อ่าตัวนี้เป็นงานผ้าพี่ๆหลายท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาอยากตัดเป็นผ้านี่พี่ๆค่ะ อ่านี่เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนหอมๆนิ่มๆนะคะราคาของผ้าผืนละเท่าไหร่เดี๋ยวน้องให้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะยกให้พี่ชมแบบ อ่าให้เห็นให้เห็นแบบว่าเป็นลายผ้าว่ามันจะมีหลากหลายมากเลยอ่าตัวนี้เป็นผ้านุ่มๆสวยๆอันนี้ผืนละ หนึ่งพัน บาทพี่ๆเนี่ยนะคะผืนละ หนึ่งพัน บาท เป็นผ้าแบบนี้เลยนะคะสวยงามมาก หนึ่งพัน บาทตัดเป็นเดทก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นลายฟันปลานะคะตัวนี้เก้าร้อยอ่าตัวนี้พันหนึ่งเหมือนกันนี่พี่พันหนึ่งเหมือนกัน นี่นะคะลายสวยนะคะลายสวยตัดเป็นชุดเดทนะคะหรือว่ามินิเดทน่ารักน่ารักสวยมากนะคะ อ่าเป็นไงคะมองเห็นภาพพอคิดแบบออกกันไหมคะว่าฉันจะตัดแบบไหนดีนะอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าส่วนตัวนี้นะคะก็เป็น ป้ายหมักโคลนเหมือนกันนี่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายกัดสีแบบนี้นะคะพี่ๆสวยอีกเหมือนกันนะคะ สวยอีกเหมือนกันจะตัดอะไรดีนะนะคะอ่าหลายคนเห็นผ้าสวยจะตัดอะไรดีนะคะนึกไม่ออก อ่าตัวนี้เป็นสีส้มพี่ๆสีส้ม นี่เลยตัวนี้หนึ่งพันเหมือนกันนะคะพี่ๆนี่นะคะงานหนึ่งพันเหมือนกัน มีเยอะมากนะคะตอนนี้ผ้านะคะเพจอยากจะยกให้ชมกัน อ่านี่อีกนะคะนี่อีกนะคะนี่อีก นี่นะคะสวยคน นี่นะคะ สวยมากเลยมีแต่ชิ้นสวยๆตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะเป็นดักแด้นะคะตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะพี่ๆท่านใดที่ชมมาถึงตอนนี้นะคะก็อยากติดต่อนะคะก็ ก็เข้ามาที่ Facebook นะคะภัทรกรพรหมศิรินะคะภัทรกรพรหมศิรินะคะอ่าแล้วก็ถ้าจะเป็นที่เพจนะคะผ้าไทยสระแก้ว by ครูเอนะคะที่เพจนะคะเดี๋ยวพี่เอจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับไลฟ์นี้ไปแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจชุดไหนนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเราก็จะอัปเดตชุดให้ชมกันนะคะแต่ส่วนมากเนี่ยเพจจะลงที่หน้าเพจนะคะทุกคนใครที่มาที่ YouTube ไม่เห็นลงสักทีเลยนะคะก็เข้าไปที่หน้าเพจได้เลยนะคะผ้าไทยสระแก้ว by ครูเอนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย